เต็มคาราเบลพี่น้องโอ้โห กระมัง
นั่นเลย
หนึ่งมัง
ไง
แล้วก็ครึ่งทั้งสีครับชาเดียวโอ้โห แก้วเลยพี่น้อง
มา
ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพามา สลัดปลาแหครับ ชาเดียวรู้เรื่องครับพี่น้อง ครับ ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปถ่ายครับ นี่ นี่ พี่น้องเลย แก้ว มาดูไกลๆพี่น้อง มาดูไกลๆเลย คักคักพี่น้อง
ก็มาหนึ่งว่างก็มาถนนเป็นฟังห้วย
ดู อือ
ก็มาที่โลทีนะ
คักพี่น้องเลย แก้ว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  ไปพี่น้องกินได้สลัดครับ
มาขึ้นทำไม
หนูลงสามสีจ้า จักไข่หนกไอ้ที่เขา ใบตาลอันหน่อย มีใบตาลหอยหอยไปเปิดกินกับคำ สองหน่วย
ไข่นกเขาทว่า
ไข่สองหน่วยยาวๆ
ที่ยาวอะไรไข่มันก็คือไข่
เต็มคาราเบลพี่น้องโอ้โห กระมัง
นั่นแหละ
หนึ่งมัง
จ้า
แล้วก็ครึ่งทั้งสีครับชาเดียวโอ้โห
ก็ดูก็
แก้วเลยพี่น้องครับผม
เที่ยว นั่นแหละของตาใจโคตรนั่นแหละ
ไป ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับพี่น้องครับผม ไป เดี๋ยวทำปลากันครับ
มา